สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ อัปเดตล่าสุดตอนนี้การันตีสาวไทยลุยลีกนอกลุยลีกต่างประเทศไปแล้ว ห้า คนนะครับ ก็ตามนี้เลยได้แก่คนแรกเพียวอัชราพรคงยศ ต่อสัญญากับทีมซาริเยเบเลเดียสปอร์ในลีกตุรกีครับ ถือว่าสร้างผลงานได้ดีเลยนะครับสำหรับเพียวในลีกตุรกีปีก่อนทำให้ปีนี้เนี่ยซาริเย่ยื่นข้อเสนอต่อสัญญาไปเลยนะครับ คนที่สองก็เป็นทางบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรา ต่อสัญญากับทางซาริเย่เบเลเดียสปอร์ในลีกตุรกีด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นทีมสโมสรเดียวกันกับอัชราพรคงยศนะครับ ต่อด้วยคนที่สามเนี่ยก็เป็นโมเมธนชาสุขสดบีหลังดาวรุ่งของเรานั่นเองครับ ก็ได้เซ็นสัญญากับทางสโมสรโอกายาม่าซีกัลในวีลีกญี่ปุ่น ซึ่งทีมโอกายาม่าซีกัลเนี่ยก็มีตัวเซตทีมชาติอย่างฮารุกะมิยาชิตะนะครับ ซึ่งแฟนๆก็น่าจะรู้จักร่วมทีมด้วยเช่นกัน รับรองว่างานนี้เนี่ยโมเมได้ร่วมเล่นกับมิยาชิตะในวีลีกญี่ปุ่นอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็ต้องรอดูเนาะ ต่อด้วยคนที่สี่ก็คือบีมพิมพิชยากุกรำครับบีหลังสุดแกร่งของเรานั่นเอง ได้ต่อสัญญากับทางสโมสรคุโรเบะในวีลีกญี่ปุ่นครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุโรเบะก็ถือว่ามีนักกีฬาต่างชาติการันตีเซ็นสัญญาไปแล้วสองคนนะครับ ก็ได้แก่คนแรกบีมของเรานั่นเอง และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทูบาเซโนกูจากทีมชาติตุรกีครับ ก็คิดว่าในปีนี้เนี่ยคุโรเบะจะทำผลงานได้ดีขึ้นจากปีก่อนได้อย่างแน่นอน คือปีก่อนคุโรเบะเสี่ยงตกชั้นนะครับ และก็ได้อันดับสุดท้ายเลยนะ แต่ในปีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง และส่วนคนสุดท้ายที่จะไปลุยลีกต่างประเทศต่อนะครับ ก็คือเตยหัตถยาบำรุงสุข บอลเร็วทีมสาวไทยเรานั่นเองครับ เตยก็ได้เซ็นต่อสัญญากับทางทีม Toyota Auto Body Quincy ในวีลีกญี่ปุ่นด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะได้เล่นกับคาติโนบีหลังจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับในปีนี้ที่เพิ่งมาเซ็นสัญญาล่าสุดนี้เองครับ ก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงครับ ทั้งเตยแล้วก็คาติโนเนี่ยมาดูกันว่าในปีนี้จะพาทีม Toyota ไปสู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูเนาะ ครับและนี่ก็เป็น ห้า คน ห้า สาวไทยแล้วนะ ที่ได้ต่อสัญญาแล้วก็เซ็นสัญญากับทางลีกต่างประเทศนะครับ ก็ได้แก่เพียวบุ๋มบิ๋ม โมเมบีม และก็เตยครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยทั้งพรพันธ์หรือว่าแนนทัดดาวนะครับ ก็ต้องรอดูคือยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ